สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเครื่องเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ให้ฟังและรายละเอียดแต่ละตัวที่ทำไมถึงผมมีแค่นี้นะครับ แล้วทำไมถามว่าทำไมถึง ไม่ ไม่มีเพิ่มละ หรือว่า มีแนวโน้มที่จะซื้อเพิ่มไหม เครื่องเนี้ย คือถามว่าทำไมถึงซื้อไว้ คือเครื่องเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันขนาดมันพกพาง่ายนะส่วนหนึ่งมันใส่กระเป๋าได้แล้วก็พับได้อย่างนี้เลยนะครับ พอพับได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ มันพับง่ายได้ง่าย แล้วก็เวลาเราเล่นนะเราไม่ปวดมือ เพราะว่า ไม่ปวดมือนี่คือมันจับตรงนี้เลย แล้วมันก็เห็นตรงจอนี้ได้เลยนะครับ คือ จะบอกไงเดียวมันก็เป็นแบบ แนวยาวนอนเหมือนกับตัว พี เอส พี หรือประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ แอล หรือ แอล แอล นะ มันจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือขนาดที่เล็กพอสมควร คือ มันจับแล้วมันไม่ไม่ปวดมืออ่ะ มันเข้าล็อกพอดีเลย เห็นปะ เข้าล็อกมือผมพอดีเลย แล้วเครื่องมันขนาดเล็กอ่ะ อ่า เข้าล็อกพอดีอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็สัมผัสได้เลย อ่า ประมาณนี้ขออนุญาตปิดตัวแป๊บนึง ทีนี้ก็มาตัวนี้ ตัวนี้ก็ขนาดเท่ากับ ตัวเนี้ยจะจับแล้วมันฝืนๆนิดนึง รุ่น สองพัน เนาะ แต่ว่าที่บอกว่าทำไมถึงมีรุ่น สองพัน เพราะว่ารุ่น สองพัน เนี่ยเอาไว้ เล่นแล้วมันมันไม่แสบลูกตา แต่ว่ามันจะฝืนๆนิดนึงนะ คือจับอย่างนี้ ถามว่าปวดมือไหม มันก็ไม่ได้ปวดนะ แต่ว่ามันจะฝืนๆนิดนึง เพราะว่าจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม คือไอ้ตัวนั้นจะมันจะวางได้เลย มันจะฝืนๆนิดนึงอย่างนี้ ถามว่าเจ็บข้อมือไหม ไม่ได้เจ็บข้อมือนะ แล้วก็เกมต่างๆมันจะต่างกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อ่า ส่วนตัวนี้ ตัวเนี้ยที่เห็นผมเล่นบ่อยๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะ คือมาเล่นได้เยอะส่วนหนึ่ง แล้วก็เนี่ยเห็นปะมันจะวางอย่างนี้ได้เลย คือบริเวณอุ้งมืออ่ะ ข้างหลังของมันเนี่ย มันจะอุ้งมือเห็นปะมันจะเข้าล็อก balance ตรงนี้พอดีเลยนะครับ มันก็จะเข้าแบบนี้ปุ๊บ อย่างนี้เลย หรือว่าแบบนี้ได้เลย ตรงไหนผมก็จับแบบนี้ แล้วก็ สอง สองนิ้วเนี่ยจะเข้าตรง L กับ R พอดี มันจะเข้า balance ที่มือได้พอดีนะครับ แล้วก็ บริเวณเนี้ย เนี่ย คือผมไม่เคยมี อาร์ โอ จี นะ แต่ อาร์ โอ จี อะผมจับไม่ถนัดนะ คือจับไม่ถนัดในที่นี้คือไม่ใช่ว่ากระแดะนะ คือตัวเนี้ยมันจับถนัดเพราะมันเป็นอุ้งมือพอดีนะครับ แล้วปุ่มล่างเนี่ยมันใช้งานได้เลย แล้วปุ่มนี้คืออยู่ที่เราปรับอะ และทีเนี้ยเกมทั้งหมด สมมุติเนี่ยผมจะเล่น สาม ดี เอส เนี่ย คือเกมทั้งหมดใน สาม ดี เอส หรือว่าเป็นเกมของ ดี เอส เนี่ย ผมไม่สามารถเล่นบนเครื่องนี้ได้ คือถามว่าถามหาว่ามาเล่นได้ไหมมาเล่นได้ แต่ว่าเวลามันปรับโหมดสามมิติตรงเนี้ย เห็นปะภาพมันจะนูนลง อ่ะดูนะ ภาพจอมันจะเปลี่ยน คอยดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม มาเห็นปะจอมันจะนูนลง คือเรามองด้วยสายตา มันจะลึกเข้าไปนะครับ ซึ่ง Steam ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ คือไม่สามารถกดมีสามมิติได้ ก็เลย ผมก็เลยเวลาเล่นเกมอ่ะ ผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้ ถ้าเป็น สาม ดี เอส แล้วก็ ดี เอส เพราะว่าจอมันแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้มันไม่ มันเป็นจอเดียว แต่ตัวนี้จะเป็นสองจอนะครับ ก็เลยผมก็เลยเวลาไปเล่นผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น Mario Kart นี่อย่างนี้ อ่า แล้วก็ อ่า Mario ทรี ดี Land อยู่ไหนเนาะ Mario ทรี ดี Land นี่ Mario ทรี ดี Land นะเดี๋ยวผมเข้าให้ดู อันนี้ผมก็เปิดเครื่องไว้เพราะว่าการจอเสื่อมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ คือเราต้องเปิดมาเช็คจอนิดนึง เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ใช้งานหรืออะไรต่างๆจอมันจะเป็นดวงนะ นี่ อ่า อย่างนี้ปุ๊บ เห็นไหมมันจะนูนลงไป คือถ้าเกมเนี่ยถ้าเราเล่นปกติเนี่ย คือเล่นบนเครื่องเนี้ยเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่ามันจะมองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นอะไร มองไม่เห็นเนี่ยดูเนี่ย อ่า คือเวลาเราเล่นเรา มันเห็นปะเวลาเราเล่นมันมันจะมองไม่เห็น ทีนี้พอเวลามันมองไม่เห็นเนี่ย มันก็เลยต้องทำให้แบบว่า เราต้องมองแบบ ผมจะพูดยังไงดี พับจอหน่อย อ่า เข้าตัวนี้ไปไม่ได้ อ่า เข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็ต้องกดโปรดโหมดสามมิติ เพื่อให้จอมันนูนลงไป อ่า ดูนะ เพราะว่าถ้าผมเล่นธรรมดาเนี่ยมันเล่นไม่ได้อ่ะ อย่างเกมนี้เป็นต้น แล้วก็เกม สอง ดี เอส อะไรต่างๆเนี่ยดูนะ อย่างนี้มันมองไม่เห็น เราต้องกดสามมิติเข้าไป มันก็จะเป็นจอนูนลงไป เราก็จะเห็น ตื้นลึกหนาบางของตัว เห็นปะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เราก็จะเห็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราปรับเนี่ย มันจะไม่เห็นเลยว่า เฮ้ย มันติดอะไรวะ มองไม่เห็น เห็นปะ แต่ถ้าเราปรับปึ๊บ เราปรับแบบนี้ปุ๊บ เราจะมองเห็นตรงสามมิติพอดี ปึ๊บ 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 เอ้า น่ะ เห็นปะ อ่า ซึ่ง สาม ดี เอส ก็ดีอย่างนี้นะ ข้อดีของมันก็มี ปึ๊บ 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 อ่า โอเค ปึ๊บ โอเค นี่ ปึ๊บ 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 ซึ่งเกม สาม ดี เอส มันจะมองเห็นอย่างนี้ ปึ๊บ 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 แต่ว่าถ้าเราปรับปุ๊บ เราจะมองไม่เห็น เห็นไหม เราเลย เราจะไม่รู้แล้วตื้นลึกหนาบางเป็นแบบไหน ปึ๊บ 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 ปรับแบบนี้ดีกว่า นี่คือเรียบร้อย ประมาณนี้ สาม ดี เอส นะ นี่ขอลองเล่นให้ดู แล้วก็หลายๆเกมที่เราอยากเล่น มัน มัน มันไม่มีในนี้นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาเล่นบนนี้ คือบนเครื่องเนี้ย ผมสมมุติผมอยากเล่นเกมนี้ ซึ่งบนเครื่องเนี้ยใน สาม ดี เอส หรือว่าเครื่อง Steam ก็ไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ามัน มันลงแค่ Vita อย่างเดียวก็ซึ่งเล่นไม่ได้ ก็เลยผมก็เลยมาเล่นบนเครื่องนี้แทนนะครับ แล้วก็อย่าง Tekken Tekken หก ผมก็เล่นบนเครื่องนี้ได้ คือซึ่ง Tekken หก เนี่ย มันจะลงเฉพาะเครื่องนี้กับเครื่องนี้ เครื่องนี้เล่นไม่ได้ เครื่องนี้ไม่มี Tekken นะ Tekken คืออะไร Tekken คือเกมนี้ เปิดให้ดู สมมติผมอยากเล่น Tekken Tekken คือเกมนี้ แต่ว่าพี่อันเนี้ยมันรองรับ พี เอส พี แต่ว่ามันรองรับ พี เอส พี ครับว่ารองรับ พี เอส พี รองรับแค่บางเกมนะ คือบางเกมก็เล่นไม่ได้ แล้วก็ P พี วัน พี วัน ผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้ แล้วก็ พี เอส พี ผมเล่นบนเครื่องนี้บางเกมนะ แต่บางเกมผมก็เล่นบนเครื่องนี้เช่นกัน แล้วก็ที่เหลือจะเครื่องนี้เล่น Vita กับ พี เอส พี พี เอส พี บางส่วนจะเล่นบนเครื่องนี้ เพราะว่าเหตุผลที่เล่นบนเครื่องเนี้ย เพราะว่ามันพกง่ายส่วนหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ มันเครื่องเล็กกว่าเครื่องนี้นะเราสังเกตดูเครื่องมันจะเล็กกว่า แล้วเวลามันพกมันพกง่ายกว่า ก็เลยมาเล่นบนเครื่องนี้นะครับ บางเกมนะ ส่วนเครื่องนี้ผมจะเป็น ที่เล่นอยู่ประจำตัวนี้ เพราะว่ามันมีทั้ง พี เอส พี ก็เล่นได้ พี สอง ก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ Switch ก็เล่นได้ พี สาม ก็เล่นได้ แล้วก็ดีที่สุดคือ พี วัน พี วัน เนี่ยผมสามารถเซฟได้นะครับ แล้วก็อันนี้อันนี้ไอ เอ็น หกสิบสี่ ก็เล่นได้ อันนี้เกม Q เอ้ยเกม วี ยู ก็เล่นได้ เกม Q ก็เล่นได้ ซึ่งมาเล่นได้เยอะอะเอางี้แล้วกัน ก็เลยผมส่วนใหญ่ผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้ ถ้าส่วนใหญ่ยกเว้นว่าเนี่ยสมมติเกม พี เอส พี มันมีเกมหนึ่งที่มันเล่นไม่ได้ คือเกมปังย่า ผมจะมาเล่นบนเครื่องนี้แทน อ่า คือแล้วภาพมันกราฟิกมันจะสวยกว่าด้วยส่วนหนึ่งนะครับ อ่า สมมุติผมเล่นนี่ เล่นได้ไหมเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่า นี่เล่นได้เหมือนกัน อันนี้เล่นบนเครื่องเครื่องเครื่องนี้ก็เล่นได้นะ แต่คือประเด็นคือถ้าสมมติถ้าเราอยากได้จอใหญ่ เราจะเล่นบนเครื่องนี้ เพราะจอนี้เป็นจอเจ็ดนิ้ว แต่ตัวนี้จะเป็นจอห้านิ้ว จอห้านิ้วเนี่ยผมไว้เล่นข้างนอกนะครับ ก็เลย ก็เลยว่าเออส่วนใหญ่ก็เล่นบนเครื่องนี้ อ่า แล้วซึ่งกราฟิกอาจจะสวยกว่าบนเครื่อง พี เอส พี ที่เราบน พี เอส Vita เพราะว่ามันเป็นที่ปรับปรับหมดมาแล้วนะ เอากดผิด เดี๋ยวเล่นให้ดูสักตาหนึ่ง แต่ผมเครื่องเนี่ยมันเล่นเล่น ดี เอส ได้แต่มันเล่น สาม ดี เอส ไม่ได้ และทีนี้คือเล่น สาม ดี เอส ไม่ได้นี่คือมันปรับสามมิติไม่ได้ แล้วก็ ภาพมันห่วยแตกมาก ก็เลย เลยมาเล่นบนเครื่องนี้แทนดีกว่า ส่วนใหญ่นะ เอ๊ะแล้ว save เราไปไหนอะ อ้าวเวรกรรม เราไม่มี save อ่าแต่ผมเล่นแบบไม่มี save ให้ดูกัน ผมลืมเอา save มา แต่ว่าจริงๆแล้วเล่นบน พี เอส พี อาจจะมี save เครื่องเครื่อง Vita นะ พูดผิด อันนี้ไม่มี save ผมต้องเล่นใหม่ โอเค เล่นให้ดูตาหนึ่งกัน ซึ่งภาพมันจะสวยกว่าตัว อ่า ภาพไปสวยกว่า เล่นให้ดูเลยแล้วกัน แต่ว่าเวลาชาร์จอะไรต่างๆมันก็เหมือนกัน อ้าวไปไหนล่ะ ผมเล่นจบไปแล้วเกมนี้ แต่คือประเด็นคือเอาเครื่องนี้ลืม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 ย้าย save มา โอเค ภาพมันจะสวยกว่าเห็นปะ เลยส่วนใหญ่ผมจะเล่นบนเครื่องนี้ซะมากกว่า ถ้าไม่ได้พกไปไหนนะ ถ้าไม่ได้พกไปไหน เพราะว่าเวลาไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเวลาเราพกไปไหนแล้วมันจะดูเหมือนเครื่องมันจะใหญ่บวมๆแต่ว่าเครื่องเนี้ยเวลาพกไปไหนมันจะพกง่ายกว่า ก็เลยจะเล่นบนเครื่องนี้นะ บางเกมนะ เกมที่รองรับ เนี่ยแล้วก็ reaction ได้ปะ ซึ่งชอบตรงนี้นะส่วนหนึ่ง แล้วก็ อีกเกมหนึ่งที่เล่นไม่ได้บนเครื่องตัวนั้นก็จะเป็นเกมนี้ ผมก็จะมาเล่นบนเครื่องนี้ประจำเลยพังยา ถ้ากดมันกดไอ้นั่นได้ปะปึ๊บ ซึ่ง โอเคแล้วกดรีไอ้นั่นได้ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรม พี พี เอส พี พี นะ แล้วจะแทบตายเลย อืม เกมเนี้ยเล่นในในวีต้าไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ที่แรกมาเล่นได้นะ แต่พอหลังๆมามาเล่นไม่ได้ ผมก็เลยมาเล่นบนเครื่องนี้แทน เอ้าเวรกรรม อืม โอเค ผมไม่ตั้งใจนะเดี๋ยว ประมาณนี้ แล้วก็อีกเกมเอ่อ เพย์ ทู ก็เล่นได้ แล้วก็ ที่ชอบที่สุด คือจริงๆแล้วในบรรดาเครื่องสองเครื่องเนี้ยมาเล่น เพย์ ทู ไม่ได้ ที่ชอบที่สุดคือมาเล่นอ่า เพย์ วัน ได้ แล้วก็ เพย์ วัน เนี่ยเราเราเราเล่นแล้วเรา save ได้ จะทำให้ดู อย่างเกมเนี้ยผมเล่นไว้ อ่า นี่ผมเล่นไปแล้ว แล้วผมก็เล่นจบแล้วด้วย อันนี้คือไม่ได้ไปเอา save ใครมานะ เนี่ยผมเล่นจบไปแล้ว แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยมานั่งเล่นอีกครั้งหนึ่งได้ โดยที่ ผม save ไปแล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มันมีหลายเกมที่เราเล่นแล้วเรา save ไว้อะ อย่างเมื่อกี้นี้เกมเมื่อกี้นี้ เพราะว่าเราไปเล่นบน บนเครื่องวีต้าแล้วเราเราเราเล่นแล้วมัน save ไม่ได้อะแต่ว่าเราเล่นบนเครื่องเนี้ย มัน save ได้ เนี่ยสมมติผมเล่นไอ้บัดดี้ลอเนี่ย อ่านี้ผมผมผมเล่นตัวครบแล้วนี่ได้มาครบแล้ว ก็ผมไม่ต้องไปเล่นเล่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าการที่เล่นอีกรอบหนึ่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากนะ โอเค ประมาณนี้ ตัวเนี้ยผมก็เลยเป็นเครื่องที่พกบ่อย แล้วก็บางทีก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่จะจะใช้ให้ลูกน้องตัวพวกนี้เล่น เล่นเล่นเล่นตัวเล็ก เพราะว่าบางทีก็ อ่า ใช้ให้ไม่ตายได้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้อ่าสำหรับเครื่องไหนชอบที่สุดก็จะเป็นเครื่องนี้นะรองลงมาก็จะเป็นเครื่องนี้นะเกมแนวจริงจัง พี เอส พี อ่าประมาณนี้ เพราะว่า Uncharted ผมเล่นได้หมดเลยทั้ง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 สี่ภาคห้าภาคก็เล่นบนสองเครื่องนี้นะ ส่วน สวิตก็เครื่องนี้ก็เล่นสวิตได้ที่บอกไป นี่สวิต อันนี้ก็เกมของ Nintendo นานๆก็จะเล่นทีหนึ่งก็จะเป็นเกมผ่อนคลายสมอง อ่านี่ของสวิตอันนี้คือเล่นได้หมดทุกเกมนะที่มีอยู่ในนี้ โอเค ของเข้า โอ เคครับประมาณนี้ครับ